Whole world waiting for us time to go, escaping gravity. We'll be rising high above the rain. Sunset never gonna be the same. Thunder pulling us to outer space, escaping gravity. Escaping gravity.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Nine_SOM วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun 3D อัปเดต 25.6 นะครับผม วันนี้นะครับผมก็นำเสนออาวุธใหม่ล่าสุดในอัปเดตวันนี้นะครับผมโดยอาวุธนี้นะครับคุณจะต้องปลดล็อกของ Pixel Pass สีทองก่อนโดยใช้ตัว Pixel Pass 600 นะครับผมคุณจะสามารถได้อาวุธอันแรกนั่นเองนะครับผมอาวุธนี้มีชื่อว่า Sandbite นั่นเองนะครับผมมีความประสิทธิภาพ 399 เป็นอาวุธ special ระดับตำนานยิงระยะไกล 71 บรรจุกระสุน8นัดเดินเร็ว 50 สามารถทำให้ศัตรูตาบอดได้และทำให้ศัตรูเดินช้านั่นเองนะครับผมการออกแบบของอาวุธนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นแมงป่องทะเลทรายนั่นเองนะครับผมปั้นเป็นทรายกลมๆนั่นเองนะครับผมในการโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองนะครับผมส่วน skin ใหม่นี้ก็จะมีชื่อว่า Sand Hunter คัมซินนะครับผมสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นี้ก็จะมีชื่อว่า Little Raakib นะครับผมมีความประสิทธิภาพ 178 ระดับเทพเดินเร็ว 6 สามารถเกิดใหม่ 15 วินาทีโจมตีเป็นมีดทำให้ศัตรูเลือดไหลนั่นเองนะครับผมสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นี้นะครับผมการ ออกแบบนี้นะครับก็เป็นลักษณะเหมือนกระต่ายนะครับผมและที่สำคัญคือครับเหมือนขี่เป็นทรายลอยได้นะครับผมกิจกรรมอีเวนต์เสริมนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Silk Road นะครับผม Eye of Mirage นะครับผมมีความภาพ 399 เป็นรุสไนระดับตำนานยิงระยะไกล 80 บรรจุกระสุน8นัดเดินเร็ว15 สะท้อนกับ damage ได้รวมถึงการขโมยกระสุนจากศัตรูนั่นเองนะครับผมวิธีการได้ทำกิจกรรมนี้นะครับผมคุณเล่น map Pixel Gun 3D ขึ้นสัญลักษณ์รูปคัมภีร์นะครับผมแล้วก็ได้ของรางวัลเติมไปเรื่อยๆนะครับผมได้ของรางวัลหลากหลายด้วยรวมถึงจะได้ทั้ง Treasure Pass นั่นเองนะครับผมสามารถได้รับรางวัลเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมมันจะมีทั้งหมด3โหมดด้วยกันมี map Teamfight นั่นเองนะครับผม map ที่2ก็จะมี map Deathmatch นั่นเองและ map ที่3 map ยึดธงนั่นเองนะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun 3D เก่าๆนะครับผมสามารถกดย้อนดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็เข้าเกมก่อนละกันคือถ้าเกิดสังเกตว่าบรรยากาศใน map ทะเลทรายนี้ก็เหมาะกับใช้อาวุธนี้นั่นเองนะครับผม มันเป็นแมงป่องทะเลทรายไซไบนั่นเอง การยิงปุ๊บจะเป็นการเอาแมงป่องตรงหางนะครับทิ่มตรงทรายกลมๆมันจะเป็นการพุ่งนั่นเองนะครับผมในความเป็นจริงคือแมงป่องมันคงทำไม่ได้หรอกนะ แค่โดนตรงหางแมงป่องทิ่มต่อยนะครับผมอันนี้ก็จะแบบมีพิษบ้างไม่มีพิษบ้างก็ต้องมัดระวังอยู่ดีนะครับผม ส่วนสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นี้ก็เดี๋ยวผมจะลองทดสอบว่ามันจะดีหรือไงครับผม อันนี้ผมอัปเกรดจนแค่นี้นะครับผมใน Pixel Gun Season นั่นเอง การยิงใส่ศัตรูปุ๊บทำให้ศัตรูตาบอดแล้วก็ติดเดินช้าได้ด้วยนะครับผมอันนี้ผมอัปเกรดจนแบบทุกอย่างแล้วนะแต่ระวังการใช้อาวุธนี้ก็คือถ้าเกิดว่าคุณใช้ยิงอาวุธปืน Sandbite ยิงตรงพื้นปุ๊บคุณจะเสียเลือดชัดเจนนะครับผมดูนี่ครับผมเห็นไหมครับ ถึงแม้ก็จะเป็นแนวอาวุธ special ก็ตามแต่คุณอย่ายิงพื้นเด็ดขาดแต่ถามว่ากระโดดแล้วยิงไหมก็มันอาจจะทำได้นะ บับวิติด มองไม่เห็น แต่เดินช้าถ้าเกิดใส่กับผู้เล่นอื่นๆปุ๊บก็ทำให้เดินช้าไปด้วยนะครับผม เอฟเฟกต์ตาบอดนี้ก็ดีอยู่นะครับผม ส่วนสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบว่ามัน damage เท่าไหร่นะ โอเคผมจะลองปล่อยให้สัตว์เลี้ยงโจมตีดิ damage 6จิตเลือดเลือดหนึ่งไอโอ้โหนิดเดียวนะมันไม่ได้แรงถ้าเกิดว่าผมอัปเกรดนี้น่าจะโหดก็ได้ เสียดายคือมันมีแค่นี้นะครับผมอัปเกรดจน เท่าที่มีนะครับผมชิ้นส่วนสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ เป็นกระต่ายทะเลทราย ชัดเจนครับผม damage 6ติดเลือดไหล1ขีด เบากว่าอีก นั่นแหละผมก็คือความสามารถของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ นั่นเอง ยิงแค่บอทธรรมดาไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวพอ แมตช์ต่อไปปุ๊บผมจะลองเจอของจริงว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่านะ ต้นเกมนี้ผมจะลองแค่บอทก่อนเพราะสาเหตุที่ต้องลองต้นเกมบอทนี้ก็คือผมจะลองสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ก่อนว่ามันดีหรือเปล่า นั่นแหละครับผมก็คือ ผมต้องลอง อะไรแบบตัวใหม่ๆมาก่อนนะครับผม ไม่ใช่แค่รีวิวแค่อาวุธหรอกนะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่ผมยังไม่เคยนำเสนอนะจริงๆมีคนสอบถามว่าพี่และมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มันดีกว่าไหมมันมีครับผมยกให้คุกกี้ดีกว่าเพราะว่าสัตว์เลี้ยงคุกกี้เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ไปด้วยนะครับผมที่เพื่อนทีมเราแล้วก็ตัวเองนั่นเอง นะครับผมมีคนสงสัยว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหน นั่นแหละครับผมตัวที่ผมกล่าวเมื่อกี้นี่เอง ถ้าเป็นตัวใหม่ที่คุณได้ปุ๊บ นั่นแหละครับผม ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็สามารถรับตัวนี้แทนก็ได้นะ ถ้าคุณไม่มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ตัวไหนก็ตาม แล้วเจอของอาวุธ ใน Pixel Gun Season นะครับผมก็สามารถรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้แทนไปได้นะครับผม จะให้สัตว์เลี้ยงกัดก่อนแล้วกัน ในระหว่างนี้ผมจะลองตีกับบอทเล่นๆไว้ก่อน มันก็เฉยๆนะ ส่วนการออกแบบเบงปอมนี่ถือว่าเท่ดีนะส่วนตัวไม่ใช่ตัวละครใน Mortal Kombat นะไอตัวที่มัน Get Over Here ในคนละตัวนะ แต่นี่มันตัวแมงป่องจริงๆเลยชีวิตจริงก็แค่ถูกนะครับผม ชื่อมันเหมือนกันแต่ ว่าคนละตัวนะครับผม บับ ศัตรูตาบอด นี่แน่ damage เบาเกินสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วปรากฏว่าอัปเกรดจนตันเนี่ยผมก็จะลองเล่นอีกรอบว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณชนะปุ๊บก็จะได้2คัมภีร์นั่นเองนะครับผมปั๊บโอ เครู้สึกว่าเจอคนจริงๆจังๆที่นึง ทีมเราก็มีบอทหนึ่งตรงข้ามหนึ่ง ก็จะแฟร์ๆไปหน่อย เฮ้ยใครปาดาวกระจายเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย และสำคัญคือคุณสามารถ เกิดอะไรขึ้นไอ้นี่คือผมใส่ฟิล์มใหม่นะบอกไว้ก่อนถึงจะใส่ฟิล์มใหม่แต่มันก็ยังมีแบบ มันวืดๆไปนิดนึง เดี๋ยวรอ สักพักนานๆก็จะคุ้นชินไปเองนะครับผมถ้าเกิดเจอประเภทแบบRPG ปุ๊บยิงไม่ เขามี RPG ผมใช้ปืน special มันก็เป็นปืนระเบิดทั้งสองอย่างนั่นแหละครับผม แต่ปัญหาก็คืออาวุธแนวไหนที่เป็นระเบิดปุ๊บ อาวุธแนวที่เป็นติดระยะเผาขนนี่มันต้องฟ้าผ่าแล้วอย่างนี้ มีคนบอกว่าพี่จะเอาโมดูลสีฟ้าของ special มันทำได้ไหมก็ทำได้นะแต่มันเป็นระเบิดแต่ผมไม่ใช้ระเบิดหรอก นี่แหละเหตุผลต้องใช้สายฟ้าแทนเพราะมันมีคนประเภทแบบมันกันอาวุธติดระเบิดไงครับผม เดี๋ยวจะลองดูอีกทีว่ามันจะเข้าเปล่า เฮ้ยโอ้โหเอาละเอาละ โอ้ยเลือดเลือดเลือดเกือบหมดตัวแล้ว เก็บกระสุนก่อน บุกมาถึงฐานเลยนี่นา เฮ้ย ถ้าเจออย่างงี้ระวังดีๆและอุ๊ยตาดาวกระจายมันมีบักนิดนึงผมเห็นบักดาวกระจายเป็นตะเกียงผี นี่แหละตาบอดอึบโอ้ยสิ่งที่ผมชอบก็คือทำให้ศัตรูเดินช้าไปด้วยนะครับผมและใครที่กำลังจะทำภารกิจ challenge นี้นะครับคุณสามารถใช้อาวุธนี้เล่นได้นั่นเอง บับโอ้ย โหลดกระสุนโอ้ยโอ้ย แลกเฮ้ยเดี๋ยวดู ฟ้าผ่าเห็นไหมครับ สิ่งที่โดนปืนระเบิดกันระเบิดได้ยกเว้นฟ้าผ่า นั่นแหละครับผม วิธีการรับมือแบบคนประเภทใช้โมดูลระเบิดหัวนั้นนั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยไกลมากไกลมากต้องฟ้าผ่า ฟ้าติดตาบอดโอ้ โอเคได้เปรียบอยู่ได้เปรียบอยู่2 ต่อ 2เยี่ยมเลยมาละนี่แน่ตาบอดชั่วคราวนั่นแหละครับมองไม่เห็น you can see me แล้วก็ฟ้าผ่าคอมโบติดกันนั่นแหละครับผม ประสานการคู่กันทำเกิดว่าปอมปืน เรียบร้อย ตาบอดแล้วก็ฟ้าผ่า นั่นแหละครับผมก็คือการคอมโบประสานกันแต่อันเนี้ยดูดิ ยิงไม่ได้ อุ๊ย ปั๊บ เอาเฮ้ย ทีมแล้วเดี๋ยวระเบิดงี้ เห็นไหมครับยิงไม่เข้าเลย นั่นแหละครับผมสิ่งที่มันโดนได้ก็คือฟ้าผ่ากับปืนอื่นๆที่ไม่ใช่ระเบิดนั่นเองนะครับผม นั่นแหละครับผมคือวิธีการเล่นอาวุธที่มีชื่อว่า Sandbite นั่นเองนะครับผมถือว่าอาวุธนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมแมมโฟ season 4ฤดูนี้ กลับมาแล้วนะครับผม ถ้าเกิดสังเกตว่าแมปที่เป็นเกี่ยวกับวันครบรอบ 12 ปีเกม PG เนี่ยครับผมก็จะหายไปเลย เนื่องจากว่ามันหมดเขตแล้วนะครับผม ฉะนั้นต้องรอปีหน้าก็คือ ปี 13 นะครับผมวันครบรอบ ช่วงหน้าฝนก็จะมีแมงป่องไปด้วยนะครับผม อันนี้ก็เพิ่ง บอกกับคุณผู้ชมว่าใครที่ช่วงหน้าฝนเนี่ยแล้วมันมีตัวอะไรที่มันอยู่ในบ้านเนี่ยก็ต้องมาระวังอยู่ดีนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทั้งแมงป่องกิ้งกือตัวไหนก็ตามที่มันอยู่ช่วงหน้าฝนอะระมัดระวังดีๆนะครับผม ปับโอ้ย ถึงแม้ damage ก็จะดีๆไปหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยิงระยะไกลปุ๊บมันแทบจะไม่โดนก็ได้ ถือว่าดีอยู่ ปับโอ้ อู้ ฝาผ่า combo กันอุ้ย ตาบอดตาบอด ติดเลือดไหลโอ้ยทีมเรามีแต่บอสเอ้ย ตรงข้ามมีทีมผู้เล่นจริงๆโอ้ยเยอะเยอะเยอะเริ่ม โอ้โหเอ้ยเอ้ยไกลไกลมาไกลมาฟ้าผ่าซะเลย สวมแหวนมา นี่นะครับมีคนส่งว่าพี่แล้วแหวนนี้มันมาจากไหนหรอ ถ้าเอาเป็นไปได้ที่มันผมเคยเจอนะ มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งเกี่ยวกับกษัตริย์นั่นเองนะครับผมแหวนนี้ก็จะมีชื่อว่า Royal Guardian นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ฝาก พูดถึงคนดูบางคนเท่านั้นเราสงสัยทำไมพี่ใช้แหวนนี้บ่อยจัง อย่าไปใส่ใจอะไรมากครับ ผมได้นานแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าพี่อยากได้มีคนบอกว่าพี่แล้วผมอยากได้แหวนนะมันจะได้ยังไง นานครับผมกว่าจะได้รออนาคตจะมีแหวนนี้ มาเองนะครับผม ผมนี่ก็โชคดีนะครับผมบางอาวุธไหนที่มันมีอุปกรณ์เสริมแล้วปรากฏว่าผมจำเป็นต้องใช้ละนั่นแหละผม ไว้ป้องกันตัวอึดนิดนึง มันเหมือนฉีดยาปุ๊บแล้วก็แข็งแกร่งไปนิดนึงชั่วคราว ประมาณแบบนั้นเลย แล้วก็นอกจากนี้นะครับผมอาวุธเกี่ยวกับของ ในทะเลทรายมันยังมีอีกนะครับผมแต่ส่วนใหญ่มันเป็นปืนเก่านะครับผมเดี๋ยวผมจะนำเสนออาวุธใหม่ก่อนนะครับผมและเมื่ออาวุธใหม่ครบทุกอย่างแล้วผมจะนำเสนออาวุธเก่า และรวมถึงลอตเตอรี่อันปืนเซตเก่านั่นเองนะครับผม ก็จะทำทีละครั้งนะครับผม ถ้าปืนไหนไม่เคยทำปืนผมก็จะทำไปหมดด้วยนะครับผมโอ้ยแต้ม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 โอ้โหจะเริ่มเสียเปรียบไปด้วยนี่แน่ ปั๊บตาบอดไปชั่วคราวแล้วก็ฟ้าผ่ามาดิโอ้โห เฮ้ยเริ่มไกลได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้วโอเคถ้ามีคนสงสัยว่าแล้วพี่ถ้าเกิดว่าทีมเราแพ้ล่ะเราจะได้คัมภีร์เท่าไหร่ได้แค่1อันนั่นเองนะครับผม มันบอกตรงๆมันไม่เหมือนกับอันก่อนนะคือ ถ้าเกิดว่าชนะปุ๊บได้10อันอ่ะมันเยอะเกินไป แต่อันเนี้ยชนะปุ๊บได้2อันเลย นั่นแหละครับก็คือวิธีการได้ ตัวเป็น คัมภีร์อีเวนต์เสริมนี้นั่นเองนะครับผม โอ้ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับผมแค่นี้นะครับผมก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคิดเห็นยังไงกับอาวุธของ Pixel Gun 3D ชิ้นแรกนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไม่มีคลิปใหม่นะครับผมหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้ผม Nine_SOM ต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันอาวุธของ Pixel Part สุดท้ายว่าจะเป็นอาวุธอะไรนะครับผมสวัสดีครับ